แม่ครับหนูอยากได้ เล่นอันเดิมไปก่อนสิลูก ของเล่นก็มีตั้งหลายอันนู่น อยากได้ของเล่นใหม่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  อยากได้ของเล่นใหม่อยากได้ของเล่นใหม่ โอ๊ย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 อย่าร้องไห้นะลูกแม่
มีอะไรกันกันกันครับแม่
หมอช่วยแม่ แกจะร้องไห้ใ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 ห้เอาแต่ใจแบบนี้ไม่ได้นะน้อง แกไม่สงสารแม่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 มั่งเหรอแม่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 มั่งเหรอเหรอแม่เขาต้องลำบากหาเงินมาให้แก